เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นอ่าอยู่ทาง ด้านด้านท้ายของรีสอร์ทนะครับ ก็ ก็จะมีอ่าที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ใครอยากจะนั่งซุ้มแฝกสบายสบายแล้วก็ อ่าน้ำน้ำคลองใสแจ๋วนะครับ น้ำคลองนี่ก็จะไหลมาจากอ่า นู่นนะครับทาง เทือกเขาช่องเย็นนะครับ ช่องเย็นเพราะว่าเขตติดต่อ กับน้ำตกคลองลานแล้วก็ทางอ่าผ่านทางไปช่องเย็นด้วยนะครับ จะมานั่งนานเท่าไหร่เขาก็ไม่ว่านะครับ เพราะว่า อ่าเจ้าของใจดีมากโน่นนะครับ อันนี้เมื่อคืนนะฝนตกมา หนักมากนะครับ แล้วมีลม มีลม อ่ามีอยู่ช่วงนะครับ ก็นะครับ น้ำก็ออกสีขุ่นๆนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวก็ใสนะครับเนี่ยครับ เวลามาพัก อ่าที่นี่อ่ะผมชอบตรงที่ว่านะครับ เป็นกันเองนะครับ แล้วก็ รถเอ่อ เอ ที วี นี่ก็เขาก็ให้อ่าเป็นขับไปซื้อนู่นซื้อนี่